สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับว่าวัสดุที่ใช้ในการผ่าหัวบอนสีนะครับเราใช้วัสดุอะไรในการเลี้ยงนะครับอย่างของผมนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องวิธีการผ่านะครับเพราะเนื่องจากว่ามีหลายๆคลิปได้ทำออกมากันเป็นจำนวนมากซึ่งเพื่อนๆก็สามารถไปหารับชมกันได้อยู่แล้วนะครับมีให้เลือกจำนวนเยอะเลยนะครับใน YouTube นะครับว่าวิธีการผ่ายังไง วิธีการเลี้ยงยังไงผมเชื่อว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าผมใช้วัสดุแบบไหนแล้ว มีความรู้สึกว่าน้องมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับอย่างตัวนี้เลยนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวนี้ผมใช้เป็นอิฐมอญทุบนะครับซึ่งการเจริญเติบโตของเขานี่มีค่อนข้างหลายใบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกกล่องนะครับ อีกกล่องก็เป็นเหมือนกันนะครับว่าการเจริญเติบโตของเขา มีค่อนข้างสูงซึ่งใบตอนนี้ครับก็แทงออกมาชนฝาปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายน้องออกไปนะครับ สำหรับอิฐมอญทุบนี่ผมว่าค่อนข้างจะ มีความเจริญเติบโตได้ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่าจะเป็นสแฟกนั่มมอสนะครับเท่าที่ดูนะครับผมก็มีอยู่ ห้าหก ชิ้นก็จะมีใบสีเขียวงอกขึ้นมาหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ยังไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันต่อนะครับเพอร์ไลท์นะครับ ตัวเพอร์ไลท์นะครับผมก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ เอาขึ้นมาใส่กล่องแล้วก็มาเรียง หัวที่ผ่านะครับเท่าที่ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเลยนะครับผมว่า ผมว่าเพอร์ไลท์นี่คือไม่ไม่น่าจะใช้ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวพีทมอสนะครับพีทมอสนี่หลายๆบ้านก็ใช้กันอยู่ประจำนะครับผมเชื่อว่าพีทมอสเนี่ยคือเป็นตัวหลักเลยนะครับที่น่าใช้เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพีทมอสเรามีการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะครับดูจากลักษณะแล้วนะครับของผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามี มีเริ่มเริ่มมีการงอกขึ้นมาอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการเจริญเติบโตของอ่าแต่ละกล่องของเราเนี่ยผมอยากเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับว่าที่เราผ่ามาเนี่ยนะครับ หลายๆชิ้นเนี่ยก็จะมีทั้งเขี้ยว มีทั้งเป็นเป็นชิ้นที่ไม่ได้ติดเขี้ยวนะซึ่งตรงนี้มันอาจจะวัดกันยากนะครับเพราะว่าตัวไหนที่มีเขี้ยวการเจริญเติบโตของเขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็โอกาสตายนี่ค่อนข้างยากครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าวัสดุที่เราใช้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งแล้วมีความเหมาะสม ที่จะมาใช้ในการเพาะเลี้ยงบอนสีที่ผ่าหัวออกมานะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามันอยู่ที่เขี้ยวด้วยนะครับ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าชิ้นไหนที่จะเหมาะสมแต่ดูจากวัสดุที่ใช้แล้ว ผมเชื่อว่า สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเชื่อว่า อิฐมอญทุบเนี่ยค่อนข้างจะดีครับ เพราะว่าเขาจะมีความชื้นอยู่ตลอดสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับว่าวัสดุไหนที่เราใช้แล้วเราเรารู้สึกว่าดีนะครับสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าเป็นอิฐมอญทุบนะครับ แต่ กล่องอื่นๆผมก็เชื่อว่าก็ก็ดีนะครับ พีทมอสก็ดีนะครับ ส่วนสแฟกนั่มมอสนี่คือผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจส่วนเพอร์ไลท์เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะ เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆคนอื่น มีการใช้เพอร์ไลท์แล้วเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่าเนี่ยคืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอจบการรีวิว การใช้วัสดุ ที่เพาะเลี้ยงชิ้นผ่าบอนสีนะครับ เดี๋ยวเราจะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจติดตามผมมะเดี่ยวเธียเตอร์แคมป์นะครับ ที่เรามารีวิวเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆมามาบอกกับเพื่อนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ